ครับ ไหม
อันนี้หก เก้อันนี้หก
หมายเลขหกครับ น้องเอวา ได้ครับ เออไม่เป็นไร อ่ะ พร้อมยังครับ อ่าโอเคพร้อม
จะอาบน้ำแล้ว
ทีโอโอไม่โดโฮ อาก็เขาเรียตีทาเมกูโอ กุดตากุด กุดตากุดกุดเลียทีแม่ตันลิวโก อีเฮโตติงทาทูบี ทีโอโอ ไม่โดโฮ อาก็เขาเรียตีทาเมกูโอ กุดตากุดกุดตากุดกุดเลียทีแม่ตันลิวโก อีเฮโตติงทาทูบี 恭喜呀，恭喜发大财！恭喜呀，恭喜发大财！สวัสดีให้มีตังค์ใช้ให้สุขสบายกันเลยทุกวัน สวัสดีให้มีสุขสันต์ถ้าหากเจอกันรับรองว่าเฮงเฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี เฮงเฮงทั้งปี ลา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 เฮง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  ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องเอวาด้วยนะครับนี่ นี่คือความสามารถนะฮะของน้องหมายเลขหกของเราครับโอ้โห prop นะฮะจัดเต็มเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวฟังนะฮะ commentator นะฮะจากคุณนนทีนะฮะกับน้องเอวาเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้โดนแบบนี้ดูอ่ะ ไปถ่ายคนอื่นสุด ขอบคุณครับ
ครับสำหรับน้องเอวาใช่ไหมครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ เจ็ดขวบอืมคือชุดเนี้ยครับ ทั้งพ็อปแล้วก็การแสดงของน้องดูมีความมั่นใจนะครับ เชื่อว่า น้องเนี่ย ต่อต่อไปอ่ะ ต้องดีต้องดีกว่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว ถือว่าเก่งมากๆครับ ชนะใจตัวเองได้แบบวันนี้โชว์ได้แบบเต็มที่มากๆครับ
ครับขอบคุณนะครับ อ่าขอเชิญน้องพักผ่อนนะครับ ต่อไปหมายเลขเจ็ดพร้อมไหมครับ น้องแพตตี้ อ่าขอปรบมือให้น้องแพตตี้นะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ